พอพี่เจเขากินทีเดียวนี่เกือบหมดถุงนะ
ไหนเรียก
<laughs> คว้าออกแทบไม่ทัน
ป๊าป๊าหน่อยค่ะ ป๊าป๊า อาบู อาพัชชาพัชอาพัชชาพัช อาฮะอาฮะ
Mm.
ข้างบนคือ กินข้าวไม่อิ่มใช่ไหม
เรารับสมัครผู้ที่จะไปดูแลบูธไหมล่ะ
ฮะ
ไม่มีคนเฝ้าบูธอ่ะ
จูจูไหมจูจูไปเฝ้าบูธให้ป๊าป๊าไหม คะ
Are you gonna go and look after our booth?
เฮ้ยพอเห็นปุ๊บจะมาอีกละเอ้
Oh,
ย
oh, oh.
ชอบทุเรียนทอดจริงๆเลยเนี่ย
ถุงสีชมพูบอกปูเป้ค่ะขอทุเรียนทอดใส่ในถุงหน่อยได้ไหมคะ
Mm.
เอาไหมขา
ขอทุเรียนทอดเอ้ยอุ้ยมีเด็ก
Yeah. Ooh, <laughs>
เห็นอะไรตั้งสูงๆไม่ได้เลยนะครับจูจูนี่เขาแบบ
ต้องคว้าหมดเลยเหรอ
Do you not like towers?
อยากจะ เอามือไป ปัดอะไรที่
You don't like anything tall?
มันแบบสูงๆอะไรอย่างเงี้ย
Whoop.
ค่ะเดี๋ยวพี่แดง
พอละพี่เป้กินจนติดไม่ไหวแล้วว่าพ่อจะหมดถุงแล้วดูดิ
Ah. โอ้ยโอ้ยเห็นละ
ชิบหายแล้ว ขอมา เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนับ
พี่แดงฝากเอาใส่ อ่างไหมจูจูไม่อยู่กับป๊าป๊าก่อน
อายา
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่เป้โชว์ถุงทุเรียนด้วย
ทำไงดีอยากกิน
เดี๋ยวชอบ
เนี่ยจะจวนมันดีเลย
เอาวางไว้ข้างบนกันนะพี่เป้
เห็นปุ๊บมาปั๊บเลยจู่ๆอ่ะ
What's this? What's this?
ฮะ
What's this?
ป๊าป๊าให้ถุงเล็กถือเอาไหม
Hey.
จูจู
Huh?
จูขาเอาเปล่า
ไปเดิน
Oh?
ไปเดิน
ถุงนี้ไซส์100 กรัมนะครับไซส์เล็กเพิ่งตะกร้าเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เรียกร้อง อ่ะ
Mm.
ป๊าให้นะอันนี้นะ
อันนู้นมันเล็กมากเลยเนาะ
เอาถุงใหญ่เหรอลูก อยากได้ถุงใหญ่เหรอ
ถุงเล็กนี่แหละถุงเล็ก159 บาทนะคะ
เอาไปลองชิมดูครับรับรองว่าจะรู้ว่าถุงเล็กไม่พอครับ ดูพี่เป๊กกินเมื่อกี้ <laughs> จะหมดแล้ว
ถุงเล็กสำหรับคนที่แบบยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ก็คือแนะนำว่าซื้อถุงเล็กไปเพราะว่าถ้ามันเปิดแล้วมันหมดปุ๊บมันก็จะโอเคไงแต่ว่าถ้าถุงใหญ่เนี่ยใครที่รู้สึกว่าห้ามใจตัวเองไม่ได้แน่ๆเนี่ยนะฮะก็เอาไซส์เล็กไปก่อนได้แต่ถ้าใครแบบไม่เป็นไรฉันหักห้ามใจตัวเองได้ก็จัดไซส์ครึ่งกิโลแบบที่พี่เป้ถือข้างบนไปได้เลยจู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 ขาโชว์ไซส์100 กรัมให้ป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ
ทำไมหนูอยากได้ไซส์ใหญ่อะลูกไซส์เล็กอยู่ที่มือหนูนี่ไง
หนูตัวเล็กหนูถือไซส์เล็กก็พอแล้วนะคะ คุณ
อยากได้เหรอ
หมูปลาบอกว่าสั่งแล้วค่ะ3ห่อขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับ
บ พี่แดงฝากไปเอากระดิ่งในห้องแต่งหน้าให้หน่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมา
Huh?
อ่ะน้องเอาทุเรียนทอดมาให้ป๊าป๊าเร็ว
You gonna give it to Daddy?
เอาทุเรียนทอดมาให้ป๊าป๊า เร็ว
Can you give this to Daddy?
ทุเรียนบอยตอนแรกเราจะตั้งชื่อว่าสามชายทุเรียนทอดแต่พอดีว่า ชื่อลงตัวอันนี้แหละ
You gonna give it to Daddy?
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
Oi!
โอ้ยโอ้ย
กำลังซนเลยเอ้ย
หน้าขมำเลย
Oi!
อุ้ยหาปู่เหรอมาหาปู่เหรอ
มัมมัมบอกปูเป้ขอมัมมัมหน่อยได้ไหมคะ
Are you hungry?
หนูยังกินไม่ได้
มัม
Are you hungry?
เปล่าทุเรียนทอดเดี๋ยวลูก
Hey!
หนูยังเด็กอยู่ป่ะลูก ให้ปู่อ้วนเป็นคนเดียวก่อนนะ
Oi, oi,
คิรินฝากก่อนนะคิริน คิรินเป็นป๊าป๊าให้หน่อยนะ เน่ป๊าป๊ามีกระดิ่งด้วยเอากระดิ่งมาให้ป๊าป๊าเร็ว
oi! Oh, can you give it to Daddy?
เอากระดิ่งกิ้งกิ้งมาให้ป๊าป๊าเร็ว
เอาไปให้ป๊าป๊าเอาไปให้ป๊าป๊ามาทางนี้
This way, this way.
ไหนนะกระดิ่งกิ้งกิ้งอยู่ไหนนะ
ขอกระดิ่งหน่อยขอกระดิ่งป๊าป๊ามากดกิ้งกิ้งในหน้าไลฟ์หน่อยเร็ว เออมา เนี่ย นี่
จูจูกดยังไงจูจูกด
Huh?
อ่ะจูๆมากดตรงนี้นี่
Ooh.
แน่
<laughs>
<laughs>
เห็นไม่ได้เลยนะเราเนี่ย
มี เด็กเล็งไซส์ใหญ่เหรอคะ
ขวาปั๊บขวามับ
ฝากกดหัวใจให้จูจูด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง DJ Push ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเขาบอกพี่เป้กินไม่หยุดเลยนะฮะในคอมเมนต์
กดจอกดใจ กดจอกดใจ มันอร่อยจริงอ่ะผมบอกว่ามันอร่อยจริงอ่ะ เพลินมาก
Ooh.
หลายคนที่ซื้อไปแล้วอ่ะ
อ่ะกด
เขาก็พูดแบบนี้แหละ <laughs> เหมือนพี่เป้
กิ้งอ่ะกด
กินแล้วมันห้ามใจไม่ได้
อ่ะกดกิ้งนะ
กินเพลินมากเลยพี่น้อง
กิ้งกิ้ง
นั่นแหละเข้ามายังเคี้ยวไม่อยู่เลยเนี่ย
<laughs>
วันนี้มีคนถามพี่กินเว็บด้วย
มีคนถามว่า
บอกว่าทุเรียนเนี้ยพี่เป้ทำเองจริงเปล่าจริงครับ
พี่เป้ทำเองฮะ
เอง
ทำเองหมายถึงว่าแพ็คเอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะทำอันเนี้ยกันเองแต่ว่าเรามีโรงงานทอดจริงจัง
เอง
ครับ
ใช่
ที่ได้มาตรฐาน
ปรับรสชาติเอง
แล้วเราก็ชิมกันเองว่าเราชอบรสชาติไหนแล้วเราก็ผลิตแบบนี้ออกมาอย่างเงี้ย
คุณเมย์บอกว่าให้เยอะมากเคยซื้อแล้วโอ้แสดงว่าคุณเมย์คือซื้อไซส์ครึ่งกิโลไว้แน่เลยนะครับ ไซส์ครึ่งกิโลคือที่พี่เป้ถืออยู่นะพี่เป้ขอ
คุ้มนะห้องเราทำราคามาให้ได้แบบว่าจับต้องได้เพราะที่
นี่คือไซส์ครึ่งกิโล
อื่นเขาขายแพงกว่านี้อีกนะ
นี่ ไปเช็คที่อื่นได้นะ ที่อื่นคือ ไซส์ครึ่งกิโลนี่คือราคาแพงกว่าเราแน่นอนของเราครึ่งกิโลคือ790นะครับ
ใช่
แล้วก็ทุเรียนทอดของเราก็คือเป็นทุเรียนทอด เกรดพรีเมียมนะครับแผ่นใหญ่แล้วก็สีที่ทอดออกมาเนี่ยคือสีเหลืองที่เป็นแบบเหลืองธรรมชาติของตัวทุเรียนทอดที่เขาทอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย
ไม่ใส่สี
นะครับไม่ใส่สีนะฮะสีเขาจะอ่อนๆนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็ความหวานของตัวทุเรียนทอดเนี่ยเป็นความหวานจากทุเรียนเลยความหวานจากธรรมชาติที่เราไม่ปรุงแต่ง และของเราโซเดียมต่ำนะครับ โซเดียมต่ำคือแบบเค็มน้อยๆ ใช่ไหมคะ
อยากเล่นกล้องและ
กดหัวใจให้หนูหน่อยค่ะกดหัวใจให้จูจูหน่อยค่ะจูจูกดกระดิ่งให้ป๊าป๊าหน่อย กิ้ง กิ้งกดกดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เก่งมากเก่งมาก
ทุกคนคิดว่าจูจูกับป๊าป๊าหน้าเหมือนกันไหม
เออ
เพราะเห็นในข่าวเขาบอกว่าหน้าเหมือนกันยังกะแกะ
นั่งเหมือนกันอย่างกับแกะเลยเหรอ
เขาเอา
มีคนถามว่ามีขายแค่ใน TikTok หรอใช่ครับตอนนี้มีแค่ในTikTok นะครับเจอกันได้ในไลฟ์นะฮะ
นี่จะคว้าอีกแล้วจะคว้าถุงใหญ่อีกแล้ว เราเนี่ยชอบถุงใหญ่จังเลยแล้วเราอ่ะ
ป๊าป๊าหอมหน่อยได้ไหมคะ ป๊าป๊าขอหอมหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ เดินหนีป๊าป๊าเลยพอหอม
ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะคะทุเรียนทอดตอนนี้เรามีไซส์เล็กแล้ว
159 บาทนะครับ
เขาอยากกินทุเรียนก็ถือให้ก่อน
สำหรับไซส์100 กรัม
150 กรัมก็239
เละแล้ว
บาท
ใช่ค่ะแล้วก็ไซส์250 กรัมนะครับ ก็คือ
399 บาท
399ไหนขอโชว์ไซส์100 กรัมให้พี่ๆดูหน่อยได้ไหมคะ
หันไปทางกล้องได้ไหมครับ
นี่โชว์ถุงทุเรียนทางนี้
หันไปทางกล้องได้ไหมครับนู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น
นี่
จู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 
ตรงนู้น
นี่อะโชว์นี่ค่ะที่หนูถืออยู่คือไซส์100
ตรงนู้น
กรัมนะคะพี่ๆนี่นะคะไซส์100 กรัมค่ะ <laughs> ไม่ให้ ไม่ให้ แวะเวียนมานะคะคุณลูกสาว ไซส์ครึ่งโลคือ790 บาทนะครับสำหรับไซส์ครึ่งกิโล ทุเรียนทอดแบบทอดธรรมชาติไม่ใส่สีนะครับโซเดียมต่ำนะครับ
เนี่ยจูวิ่งเข้าวิ่งออกเก่งมาก
มาอีกแล้ว กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง ย่อยด้วยหนูเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆแล้วหนูจะเดินย่อยด้วย
กดกระดิ่งให้ปู่ฟังหน่อยได้ไหมครับ กดกระดิ่งบอกว่าสั่งเลยสั่งเลย
เปล่า
That'll hurt.
สั่งเลยสั่งเลย
ดูท้องเขาเดินไปแล้ว
หน้าเหมือนพี่ชายมากเลยลูก
หน้าเหมือนพีเจใช่ไหม
ใช่
เหมือนป๊าป๊าไหมพวกเราเหมือนป๊าป๊าไหมเหมือนพ่อพุฒไหม
ว่าอีกแล้ว มีคนเล็งทุเรียน มีคนเล็งทุเรียนทอด
โตขึ้นต้องชอบแน่
พี่เป้นี่คือเหมาะกับการแบบรีวิวของกินมากนะเพราะว่า <laughs> เป็นคนที่แบบกินแบบสู้ตายมากอะ
กินแล้วมันหยุดไม่ได้จริงไม่งั้นเอาไม่เอาขายเนี่ย
ตอนไลฟ์นี่คือตอนไลฟ์อะไลฟ์ทุเรียนอะผมยังต้องแบบหักห้ามใจเลยอะ
มันอร่อยเนาะ
เพราะว่าเปิดแล้วมันแบบมันหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ
จริงๆฝรั่งอยากกินแล้วฝรั่งเดินมานี่จะหมดแล้ว
<laughs> ทุกคน ไซส์250 กรัม
<laughs> จู่ๆมาแล้วฝรั่งระวัง
เป็นไง
ลุงคิดลองกระจก
อ่ะมาทางนี้ มาหาป๊าป๊าค่ะอู้เดี๋ยวหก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  เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก หัวใจให้หนูด้วยนะคะลูกสาวป๊าป๊า นี่แน่โอ้ย
อุ้ยเป็นไรลูก
สำลักน้ำลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไออ่ะไม่ได้กินทุเรียนเหรอ
อ่ะแกล้งไอหรือเปล่า
อยากกินเหรอลูก
แกล้งไอ
ไอ
อยาก
หรือเปล่า
แล้วยิ้มด้วย
กินเหรอ
ไหน
หันมามองทุเรียนถุงใหญ่ตลอดเลย
ไหนลอง ไหนน้องยกอกให้ป๊าป๊าดูหน่อยมันแน่นอก ตึงยกออก มันแน่นอกตึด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  อู้เนี่ย
อร่อยจริงๆนะครับพี่น้องทุเรียนทอด กินเพลินมาก กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยเป้ กินแล้วกินอีกกินอยู่เนี่ย กินทุกวัน อ้าว ไม่เหลือแล้วพ่อเอ้ยหมดละ
<laughs> ให้เห็นเลยว่าทุเรียนทอดเรากินแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ
มันอร่อยจริงๆนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
กดจอกดใจให้หน่อยนะก้าว กดอ่ะ อ้าวฝรั่งกินมาก
ป๊าป๊า
<laughs> ช่วยหยุดเป้หน่อยเป้ไม่ไหวแล้ว
ป๊าป๊า เอายางออกให้น้องไหมเอาปะ เอาไหม
ถุงหนึ่งเลยแค่เนี้ย
กิ้งกิ้ง
เป็นราคาที่ รับรองว่าเราคัดสรรให้แล้วว่าเป็นราคาสมเหตุสมผลมากๆอยากให้ได้กินของดีในราคาที่ถูกมากๆกับทุเรียนทอดนะครับ
จูก็อยากพี่เอามาแล้ว
เนี่ยพี่เป้ตอนเช้าอ่ะพี่เป้ไลฟ์จัดรายการไปด้วยพี่เป้ก็เอาทุเรียนวางไว้
เอาวางไม่ได้ดิ
ในห้องจัดรายการ
เขาว่าเอาดิ
<laughs> เอาจริงเหรอ
อุ้ยวิ่งมาเอาจะกินทุเรียนเหรอลูกเหมือนพี่เจเลยอะ จะมาคว้าแบบคว้าแบบเลยอะ
ถ้าพี่เจ
จูจู
โทรศัพท์
พี่เป้เอาไม่ทัน
ปูเป้ค่ะ
จูจูคว้าเร็วเหลือเกินลูก
เอานั่งนี่นั่งกับป๊าป๊า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสวัสดีไหมคะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยากกินอยากรู้
อืม
เห็ นพี่เป้กินจนจะหมดถุงแล้ว แดงอยากกินบ้างแล้วอ่ะ
อึ๊บ ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ ขอดูถุงตะกร้า2หน่อยตะกร้า2คือไซส์200เอ้ยไซส์150กรัมค่ะ
นี่ไงครับ350 กรัม
โอเคนี่คือไซส์150กรัมนะคะ
ถุงมันจะลักษณะเดียวกันแต่ถุงเล็กถุงใหญ่เนี่ยเทียบกันเลยก็ได้พ่อ
นี่
เนี่ยถุงใหญ่กับถุงเล็ก
จริงๆมีไซส์250กรัมด้วยเดี๋ยว ไปเอามาเพิ่มให้ดูนะครับเพราะว่าไซส์ 250 กรัมคือกินหมดไปแล้ว
เนี่ยมาเลยอ่ะมาเร็วจังเลยลูก
เฮ้ย จะปีนด้วยเหรอลูกฮะ
เห็นถุงใหญ่ไม่ได้เลยเนี่ยหนูเอาไปจนมันแหลกเหลวแล้วเนี่ย
ที่พี่เป้ถือคือไซส์ครึ่งกิโลคือไซส์500กรัมนะครับ790นะครับส่วนไซส์ที่ผมถือนี่คือไซส์150กรัม
ครับ
ไซส์150กรัมก็คือจะอยู่ที่239 นะครับในตะกร้ามันจะมีทั้งหมด4ไซส์ครับคุณออสครับ
239
คุณออส _26
คุณออสครับไซส์ใหญ่ไปเลยครับรับรองว่ากินเพลินมากเหมือนพี่เป้นี่แหละทีเดียวอยู่
โอ้ยโอ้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 
Oi!
ทีเดียวอยู่ กินแล้วอร่อยเพลินเกินจะห้ามใจ นี่ถ้าไม่โยนไปให้แดงเนี่ยเป้ก็จะกินต่อไปเรื่อยๆ เอาไปก่อนเดี๋ยวเป้จะกิน เอาไปก่อน เนี่ยกินคนเดียวจะหมดถุงอยู่แล้วอ่ะ
น้องหนูไปกินด้วย ดูน้องหนูตามเลยพี่เป้
สั่งค่ะพี่เป
ทำไมห้นูอยากกินขนาดนี้ลูกมันกินไม่ได้ไว้หนูโตก่อน
หนูจะปีน
ว้าย
ในนกอยู่ไหน
ว้าย
นกที่ทำรังนกที่ทำรังออกไข่อยู่ไหนคะ
นกอยู่ไหน นกอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน
นกอยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋อ
อ๋ออยู่นี่โอ้
ชี้นกให้ปู่ดูหน่อยสิครับ
ย อยู่ไหนคะ อันนี้ได้คืนมาแล้วนะครับอันนี้คือไซส์100 กรัมแต่เริ่มละเอียดแล้วนะฮะเพราะว่าเด็กเอาไปถือเอาคืนเหรอคะ เอาคืนเหรอ
โอเคค่ะ
เอาคืนเนาะโอเคโอเคอ่ะ เอาคืนเอาคืน
โอ้มีความสุขเนาะ ได้ถือถุงทุเรียนบอยนะแต่กินไม่ได้นะยังไม่กินเนาะ ยังเด็กอยู่เนาะ
ยังมองเห็นเนาะ
ใครสั่งไซส์อะไรไปบอกกันหน่อยนะ มีคนละครึ่งไหมคะมีครับคนละครึ่ง
เดี๋ยวเป้กินให้ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งส่งไปให้นะครับก็เรียกว่าคนละครึ่งพอดีเลย
ไม่ใช่คนละครึ่ง plus นะฮะแต่ว่าเป็นคนละครึ่งระหว่างพ่อค้ากับคุณลูกค้านั่นเอง
เรายังทำระบบเหล่านั้นไม่เป็นเลยครับ อะไรลูกจื้ออยากได้เหรอลูกเออจื้อจ้าจื้อจื้อ เออมันถุงใหญ่อยากจับเหรอลูกฮะอยากจับเหรออ่ะแต่เออหนูถือถุงเล็กแล้ว
สรุป
อ่า
ไง
ครัวบ้านนอกที่พี่ไปกินเมื่อกี้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
มันอร่อยแบบนึงเลยก๋วยเตี๋ยว
อ่าฮะ
อ้าว
ต้มยำมันแบบรสชาติเบาๆแต่อร่อย
อ้าวอ้าว
อ๋อโอเค
มันไม่ได้แบบโอ้โหแบบเข้มจ๋าไปทางไหนด้านนึงอ่ะไม่ได้หวานไม่ได้เผ็ดไม่ได้เปรี้ยวไปทางไหนเลยพอดีพอดีเบาๆอย่างเงี้ย
เอยโย
แล้วที่ไปกินมาเมื่อกี้เป็นไอ้นี้ด้วยครับมาม่าผัดกะเพราอร่อย
อันนี้อู้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
อร่อยแบบอู้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบผัดกะเพราแบบ แฉะๆนะก็อาจจะไม่ชอบเพราะเขาผัดแห้งมากซึ่งพี่เป้ชอบอ่ะ
อุ้ยผมชอบมากกะเพราผัดแห้งๆจริงแล้ว
ชอบแห้งๆ
ที่ร้านครัวบ้านนอกก็คืออยู่เส้นเทพรักษ์นะครับ
เขาใช้ชื่อว่าอย่างนี้พ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำวงเล็บบ้านนอก
อ่า ฮะ อ่าก๋วย นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วที่ร้านน่ะผมดูรีวิวมาเขาจะมี ข้าวหมูกระเทียม
เมื่อกี้ไม่ได้กินเมื่อกี้ฝรั่งกินข้าวหมูกะเพราหมูอ่ะ
ที่อร่อยมาก
กะเพราหมู อร่อย
นี่ก็ชอบแบบ
เผ็ดเผ็ดดี
กินเข้าไปแล้วมันหอมแบบหอมกระทะ
อ่า
หอม
แบบดีมากรสชาติดี
มาจ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ตะกร้าทุเรียนทอดอย่างเดียวล้วนๆเพิ่มไซส์เล็กมาแล้ว2ไซส์นะครับเดิมมี250กรัมกับ500กรัมตอนนี้เพิ่มไซส์100กรัมกับ150กรัมมาแล้ว
เนาะลองดูได้นะครับถ้าเกิดใครแบบว่าอยากลองชิม100กรัมก็จัดไปนะครับ159
โอ้ย
บาท ถ้า150 กรัมก็239 บาทนี
เอาจุกอ่อกไหมเอาจุกออกดีกว่า เนาะ
เอานี่มาถือมานี่แล้วครับนี่ฮะ 100 กรัมอยู่ตรงนี้ครับจู
มันจะหลุด 100กรัมอยู่ที่มือน้องจูจูนะคะ
นี่ 100 กรัม
อันนี้
ส่วนอันนี้ 150 กรัม
150กรัมเดี๋ยวป๊าช่วยถือให้น้องถืออันเดียวพอแล้วน้องตัวเล็กอยู่
เนาะ
พี่เอ้ยเสร็จแล้วจ้ะ
น้องตัวเล็กอยู่
จูเดี๋ยว
ปากกันจัดไปปู่เป้ทำไมเหรอ
เละเลย
ปูเป้เอาทุเรียนคุณออมออม
จัดไปซะคุณออม
คุณอ้อมอ้อมคุณอ้อมอ้อม
คุณออมอย่าช้าคุณออมอย่าช้า
คุณอ้อมอ้อมกดไซส์อะไรไปฝากมาเม้นบอกหน่อยนะ
คุณออมเมื่อเช้าไปที่พี่เป้ไลฟ์ที่นู่นไง
อุ๊ย คุณออส _26 บอกว่ากดไปแล้วค่าไซส์2ไซส์500 กรัมขอบคุณค่ะ
เลิศเลยเชื่อเป้เชื่อเป้รับรองกินเพลินมากเป้กินจนแบบว่ามันมาก
กดกด กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
จัดไซส์ใหญ่ไปเลยจุกๆกันไปข้างหนึ่งเลยพี่น้อง คุ้มคุ้มไปดูร้านอื่นนะเขา
โอ้โหโอ้โห
ก็อาจจะราคาอีกสไตล์หนึ่งนะของเราก็สไตล์ที่แบบรับได้อยากให้กินของดีในราคาแบบเบาๆ